สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่องตะมินิเกมนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมชื่อช่องผมชื่อช่องว่าตะ DJY นะครับผมผมเลือกชื่อช่องผิดซึ่งเป็นชื่อช่องเก่านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Toriko SPP นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนแนวบ้างนะครับผมเปลี่ยนแนวเกมจอยดีกว่านะเพราะว่าหลังจากที่ผมว่า cast แต่เกมโปเกมอนไปนะก็เป็น EP ไปแต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบเกมจอย SPP นะครับก็จะเปลี่ยนแนวเกมบ้างนะครับเป็นแนวเกม cast นะครับผมใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับขอให้มีคนดูมัน 50 คนผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อแล้วครับผมขอคนละ10ไลค์นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผมโอเคไปเริ่มเล่นได้เลยนะครับผมโอเคนี่ ครับนี่ให้เรากดเริ่มเลยปุ๊บนี่แล้วก็กดตัว O ไปนี่ครับ โอเคนี่ก็จะเป็น EP แรกเลยนะครับผม โอเค นะ กดข้ามไปเลยนะเนี่ยผมจะกดข้ามไปนะ โอเคกดข้ามไปเลย โอเคนะครับผมโอเคถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงพูดผมก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค นี่ครับก็จะมาเปลี่ยนแนวบ้างนะ นี่ โอเคนี่ ภารกิจแรกแล้วนะ โอเคนี่ มันให้เรามาเก็บหญ้านะกดตัว O นะครับนี่ตัว O กดไปจบนี่โอเคกดตัว O ไปได้ โอเคนะ กดข้ามไปเลยนี่แล้วก็ตรงไปนะ ก็จะเป็น EP แรกของผมเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นไปถึงไหนนะโอเคกดข้ามไปเลยนะ นี่ ตัว O จับตัว O ก็เป็นตัวจับนะโอเคนี่สามเหลี่ยม ตีแรงนะโอเคจบ เก็บอาหารเก็บอาหารตัว O นะครับผมโอเคเก็บอาหารตัว O นะครับผมเก็บพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรในตัว O นะ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะก็สามารถโหลดที่ลิงก์ผมได้นะโอเคนะผมก็จะพูดแบบไม่รู้เรื่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมา2 สัปดาห์แล้วก็ ก็แบบว่า พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมนะ โอเค นะครับ ภารกิจเสร็จแล้ว โอเคตรงไปนะครับ โอเคมากดข้ามไปเลย โอเคภารกิจแรกแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กดตัว O นะโอเค ตัว O แล้วก็ตัว O นะก็จะเป็นการ save นะแต่ผม save ไปเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ผมไม่ save นะคลิปนี้โอเคไม่ save นะ นี่นะครับ กดตัว O ไป ไปต่อภารกิจที่2กันเลยนะ โอเคนะ ภารกิจที่2กัน ไปต่อกันเลยนะโอเคนะถ้าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะกดข้ามไปเลย นี่กดข้ามไป โอเคนะถ้าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนี่ย2 สัปดาห์ก็แถมผมว่ามาเล่นเกม SPP ด้วยก็ ตื่นเต้นนะนิดนึงโอเค เอาเลย ไม่ ตีไปเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าเสียงผมพูดกับเสียงเกมนี่ไม่รู้ว่าอะไรจะดังกว่ากันนะถ้าเสียงเกมดังกว่าผมก็ขออภัยด้วยนะโอเค ก็จะมีลิงก์ด้วยนะถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ผมจะสอนวิธีการโหลดด้วยนะก็ ใต้คลิปเลยนะโอเค ลิงก์ใต้คลิปเลยนะผมก็จะสอนวิธีการโหลดด้วยนะแตกไฟล์ด้วยโอเค เก็บอาหารก็ไม่ใช่เก็บพวกเนื้อสัตว์ก็ตัวโอนะ ที่ผมบอกเลยโอเคมีท่าไม่ตายเยอะมากเลยแต่ ผมตีท่าเดิมในตอน สามเหลี่ยมชึบแรงมาก นะ เก็บอาหารมา โอเคนี่นะ เก็บอาหารก่อน ชึบ เก็บอาหารตัวนี้ โอเคอาหารตัวนี้เป็นตัวให้มันเก็บนะโอเคนี่ ชึบ โอเคมาตรงไปเลยภารกิจก็เสร็จแล้วนะภารกิจที่2นะ โอเค ตรงไปตรงไป ชึบ กดข้ามไปเลยนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมโอเคเกมนี้ก็แบบว่าเล่นง่ายนะภาพสวยเลยนะ โอเค ภาพสวยเลยนะ ตัวโอไปโอเคนี่ ไม่ save นะผมไม่ save นะถ้าใครจะ save ก็กด save ได้เลย โอเคภารกิจที่3นะโอเคปะเริ่มเลย โอเคกดข้ามไปเลยโอเคอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรบ้างนะแต่ผมรู้แต่ชื่อ Toriko นะ <laughs> นี่ดูตัวละครก็ สวยนะภาพนี่ โอเค โอเคอันนี้ก็เดินตรงไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ให้เราสู้นะมันไม่ให้เราสู้กับพวกนี้นะก็ข้ามไปเลยถ้าใครจะเล่นพอมันก็ <laughs> สู้ไปเลยนะ โอเค แล้วก็ตรงไปอีกนะโอเคนะ คลิปมันจะยาวกันไปนะ โอเคเก็บแนว SPP นะครับโอเค อันนี้ก็นี่มาเก็บพวกพืชนะ ตัวนี้เลย โอเคนี่พืชขึ้นแล้วก็เก็บตัวโอเลย เก็บตัวโอนะ โอเคปะภารกิจได้แล้ว ง่ายมากนะไม่ยากนะโอเค เกมนี้ก็แบบว่าภาพสวยแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะ โหลดมาเล่นนะผมเยอะด้วยนะขอคนละ10ไลค์ก็พอนะก็ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะโอเคนะโอเคปะตรงไปเลย ชึบนี่ นะ กดข้ามไปเลย นี่ โอเคมาภารกิจเท่าไหร่ภารกิจที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่กด save นะถ้าใครจะกด save ก็กดนี่ก็จะมีตัวแรกขึ้นนะเป็นภาษาจีนนะก็กดตัว O ปุ๊บนี่แล้วก็ยืนยันนะยืนยันก็ตัว O ปุ๊บนี่ ก็ใช่นี่ก็เป็นการ save นะแต่ผมไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ save นะเพราะว่าผมมีตัว save สำรองแล้วล่ะนะครับผมย้อนกลับเลยโอเคผมไม่ save นะ โอเคอันนี้เราก็ ภารกิจที่เท่าไหร่แล้ว ภารกิจที่4แล้วนะโอเคปะ ภารกิจที่4เราก็กดข้ามไปเลยนะ มันคุยนานไปเลยเกมเนี้ยไม่อยากคุยนะตรงไปดีกว่าไม่ เล่นเล่นไปดีกว่าตรงไปอะไร เล่นเล่น เล่นไปดีกว่า มันคุยนานมากก็พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ยอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองนะพูดติดติดติดขัดขัดอะไรไม่รู้ เคนี่ภารกิจนี้ก็ตรงไปนะนี่ตรงไปตามผมเลยนะ โอเค
こりゃ取り尽くせねえぞ。
ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ มันมาเปลี่ยนแนวเกม SPP บ้างหน่อยนะไม่รู้ว่าจะลงเกมอะไรนะก็ไม่ค่อยมีเวลานะตอนนี้ก็ เข้าสู่ยามฝนแล้ว ฝนตกบ่อยมากนะ โอเค ป้องกันนี่ตัว R นะ ตัว R โอเคโอ Toriko นี่กูวีเนี่ย โอเค ผมดอนแล้วเนี่ยโอเคกดตัว X ชบ ตีทีละตัวให้ตายดีกว่า ผมไปก่อน มีตัวช่วยเดี๋ยว โอเคนะ สู้ยากมากตัวนี้ เอาเลย Toriko สู้ๆเอ้ยหลังแหกไปเลย ป้องกันไม่ทันเลย นะครับโอเค ผมไม่รู้ว่าผมพูดแต่โอเคบ่อยอะเนี่ย นี่ยิงเลย โอเคโอ้โหเล่นยากมากภารกิจนี้ผมก็เล่นยากนะ โอเคไปช่วย Toriko กันดีกว่า Toriko เราจะชนะเรื่องเนี่ย ไม่ตีเลยตีกลางหลังเลย ลอยหลังลอยหลัง ก็จะมองยากเลยนะเกมนี้มองยากนะโอเคตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้วช่วย Toriko ดีกว่า Toriko สู้ตัวเดียวเลย โอ้ผมจะตายแล้วเนี่ย โอเค นี่ตายแล้ว โอเคตายแล้วตัวหนึ่งเก็บอาหารเลย ไปภารกิจก็ผ่านแล้วนะครับโอเคผมจะตาย ภารกิจก็ผ่านแล้วโอเคตัวนี้จะตายแล้วมาช่วยสู้กับ Toriko ดีกว่าโอเคตายแล้วโอเคนี่ เก็บอาหารนะครับโอเค ผ่านภารกิจเราก็กดตัว O นะเก็บอาหารก็กดตัว O นะ ผมพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย ครับ โอเคตรงไปเลย โอเคนะ ผมไม่รู้นะว่าเสียงเกมจะดังกว่าเสียงพูดผมหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเสียงเกมมันดังกว่าก็ขออภัยด้วยนะโอเคไป ผมก็จะเล่นเป็น EP ไปนะ EP นี่ไม่รู้ฮะ EP หนึ่งนี่ผมว่าผมน่าจะเล่นเกมนี้จบก่อนนะ EP ผมน่าจะเล่นเกมนี้จบก่อนภารกิจก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็แบบว่ามันน่าเล่นนะมันสนุกดีนะโอเคผมก็ไม่รู้นะว่าภารกิจเยอะหรือเปล่า <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้นะเพราะว่าผมก็เล่นมาประมาณ2 สัปดาห์ก็พอได้นะเพราะว่าผมเล่นมาแค่ให้ทุกท่านดูกันนะ ผมก็เล่นมาแล้วล่ะโหลดมา2 สัปดาห์ที่แล้วนะก็มาลองเล่นนะก็สนุกดีนะภาพก็สวยนะโอเค ผมไม่ save นะผม save ไปแล้วอันนี้ผมทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆโอเค นะถ้าใครอยากโหลดก็ลิงก์ผมได้นะ นี่โอเคนี่นะครับ ภารกิจที่5แล้ว Toriko นะครับผมก็ได้เล่นเป็นตัว Toriko นะโอเคนี่ดูหน้านะ หล่อเข้มมากเลย ดูหน้า Toriko ดิ หล่อเข้ม นี่ ไปไปมันเสียเวลาเนี่ย แอครออะไรเนี่ยมันเป็นเกม แอครอเนี่ย โอเคตรงไปตามผมเลย นะครับ ตรงไปนะโอเค <laughs> ตรงไปเลยโอเคนี่นะเอาภารกิจนี้ไกลมากเลย ได้เดินทางไกลมากเลย โอเค ตรงมาตรงมาไม่ต้องสนใจกับพวกนี้ นะครับ โอเคโอเคนะ ครับโอเคนะผมจะตัดคลิปไปนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะไปถึงนั่นนะ มีสัตว์เยอะมากเลยโอเคผมจะตัดคลิปไปนะโอเค ผมลืมนะครับผมท่านผู้ชมขออภัยนะโอเคมันก็ถูกก็ละภารกิจเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับนกเลยนะมาให้เราสู้กับนกเลยนะเพื่อเอาแลกเนื้อเพื่อผ่านภารกิจนะผมขอโทษนะผมลืมขออภัยด้วยโอเค Toriko เราจะชนะได้หรือเปล่านะโอเค มาเราจะชนะได้หรือเปล่า เพื่อผ่านภารกิจเรา ไม่เรียบร้อยลงพื้นแล้ว โอเค โอเคได้แล้วเนื้อหนึ่งโอเค ไม่ชกไปเลย ท่าเดิมนี่แหละ <laughs> ตายเร็วดี โอเคนะเราผ่านแล้ว โอเคแต่เราไม่พอใจนะ ฆ่าตัวนี้ให้ตายเหมือนกันโอเคนะเก็บได้แล้วโอเคโอ้โหมันเกินแล้วเนี่ยมันเกินให้เราทำแล้วเนี่ยมันเกินให้เราเก็บ50ชิ้นแล้วเนี่ยเรามา100ชิ้นแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะตรงไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วภารกิจเนี่ยอ้าวจะตรงกลับทำไมนะ คนจะงงไหมเนี่ยเล่นเกมเนี่ย น่าจะไม่งงกันละ โอเคปะตรงไปเลยนะครับ ผ่านภารกิจเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ที่ผมนึกว่า มันให้เราตรงไปอีกเรื่อยนะแต่มันให้สู้กับนกนะเก็บอาหารนะผมลืมขออภัยด้วยนะโอเคปะตรงไปเลย แล้วก็ผ่านภารกิจไปแล้วละ เรียบร้อยแล้วโอเคตรงไปเลยนะกลับบ้านแล้วนะ ถ้าจะไม่งงนะ มาขอเทียนึงเถอะไม่โดน <laughs> ช่างมันเถอะโอเคตรงไปดีกว่า เล่นไปเรื่อยเราก็น่าจะชำนาญนั่นแหละครับเกมนี้ข้ามไปเลยโอเคเล่นไปเรื่อยเราก็จะชำนาญเล่นเก่งนะโอเค นะ โอเค ผมไม่ save นะผมก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วล่ะเพราะว่าผม save ไปแล้วล่ะเป็นตัวสำรองนะนี่ก็ถึงภารกิจที่6แล้วล่ะโอเคมาภารกิจที่6แล้ว มาต่อเลย นะ เราก็เล่นอยู่เราก็อยู่กับ Toriko อีกแล้วนะ โอเค ตรงไปเลย ตรงไปเลยโอเคนะ ตรงไปเลยอันนี้มันให้เดินไกลอีกแล้วเนี่ยภารกิจแล้วเนี่ย เกมนี้ก็ไม่ยากนะ โอเคตอนกลางคืนด้วย ตรงไปเลยโอเค นี่ ตรงอันนี้ยาวไกลนะไกลมากเลย ตรงไปเลยโอเคนี่ เอาเลย เราสู้กับตัวนี้นะ นี่ จับหน่อยจับหน่อย จับมันจับได้ไหมจับได้ไหมโอเคจับได้ จับนี่ก็ตัวโอนะแล้วแต่ skill ของตัวละครนะ Toriko นี่มันจะเป็น skill จับตัวโอนะ โอเคเอาอันนี้มาอีกแล้วเนี่ย จับบีไปก่อน จับบีไปก่อนดีกว่า <laughs> เสียเวลาโอเคมันให้เราสู้กับตัวนี้นี่ตัวนี้ เตะไปเลย โอเคป้องกันนี่วิธีการป้องกันก็กดตัว R นะมันจะป้องกันให้เรา นี่กดตัว R นะวิธีการป้องกันนะโอเค ป้องกันไม่ทันด้วย โอเคผมเสียเวลากับตัวนี้มากเลยโอเคไปสู้กับตัวนี้ดีกว่า ต่อทำมันให้เราทำภารกิจเนี่ยให้เราฆ่าตัวนี้นะ โอเคเอาไม่ใช่คนละตัวคนละตัวละ โอเค อยู่ไหนวะโอเคเห็นแล้วแกจะเห็น ภารกิจนี้จะเสร็จไหมเนี่ย โอเคนะ ทุ่มเลยไม่โดน อยู่ไหนอยู่ไหนดูหน่อย โอเคอยู่นั่นโอเค มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอเคมันจะตายแล้วโอเคตายแล้วโอเคนี่ กดรับกดเอาเลย นี่ก็ผ่านภารกิจเรียบร้อยแล้วนะโอเค ไปกลับเลยรอบนี้ กลับบ้านเราดีกว่า นะครับภารกิจเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคมา กลับเลยมาให้เรามาสู้กับตัวเมื่อกี้เนี่ยนะผมพูดอะไรงงไหมเนี่ยท่านผู้ชมงงไหมเนี่ย โอเคนะขอคนละ10ไลค์พอนะ โอเค โอเค ตรงไปเลย ขอสักทีหน่อยดิหมันไส้ ขอสักทีหน่อย ขอสักทีหน่อยหมันไส้มาก ขอสักทีหน่อยหมันไส้โอเคตรงไปตรงไปมันเสียเวลาแล้วเนี่ยโอเคนะ โอ้โหสัตว์ดุร้ายตัวอื่นก็มาเยอะนะเนี่ย มีสัตว์มาเรื่อยๆเลยนะ เกมแนว SPP นะก็เล่นไม่ยากนะเล่นไม่ยากเลย ภาพสวยด้วยนะก็ น่าเล่นนะเกมนี้ก็เกมนี้ออกมานานแล้วล่ะ2012นะ2012นะ โอเค มาต่อเลย ภารกิจที่7นะนี่น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายของผมในคลิปนี้แล้วล่ะ โอเคน่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายในคลิปนี้ของผมแล้วล่ะ โอเคไปตรงไปโอเค หมันไส้สักทีหน่อยดิ สักทีหน่อยหมันไส้ หมันไส้มาก โอเคไปไปสู้กับตัวบอสดีกว่าบอสนี่เราจะอยู่เราจะเดินไปเดินทางให้สุดนะโอเคก็เดินยาวไปแล้วเนี่ย ภารกิจแล้วเนี่ยเดินยาวอีกแล้ว โอเค เอาจะตรงกับทำไมนะ <laughs> ผมเล่นครั้งแรกผมก็งงนะว่ามันเล่นยังไงนะผมก็งงเหมือนกันนะผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะโอเค ถ้าใครแบบว่า อยากเล่นมันผมแบบว่าแบบลื่นผมนี่ก็ผมก็จะสอนวิธีการปรับด้วยนะ ปรับให้เราเล่นเกมนี้ลื่นขึ้นนะก็แล้วแต่รุ่นนะถ้าใครแบบว่าปรับแบบเหมือนผมแต่ไม่ลื่นก็แล้วแต่รุ่นนะ โอเค โอเค มันไส้มากตีหน่อยเทียนึงโอเคตายแล้ว นะครับ โอเคนะครับ เสียงผมเบามากเสียงผมเบาไหมเนี่ยไม่รู้ว่า เสียงเกมกับเสียงผมนี่ไม่รู้ว่าอะไรจะดังกว่ากันนะ โอเคผมจะไปปรับปรุงนะถ้าแบบเสียงเกมดังกว่าผมพูดก็ผมก็จะปรับปรุงนะโอเค นี่มาถึง last boss แล้วเนี่ย นี่เลยนะ น่ากลัวเลยตัวเนี้ยโอเคมาจับเลยตอนแรกจับเลย นี่ ตี โอเค จระเข้ยักษ์ใช่ไหม โอเคจับโอเคจับต่อToriko นี่ความสามารถมันแบบว่ามันตีง่ายนะผมรู้จัก skill แต่ตัวนี้แหละตัวละครอื่นๆที่มันให้เราเล่นนี่ก็ไม่ค่อยรู้นะว่ามันใช้ skill ยังไง ตีไปที่จระเข้เรา โอเคนี่ ก็จะดูยากเลยนะ ผม ก็จะดูแบบสู้แบบว่าวินหัวนิดนึงนะ โอเค มาโอเคให้คนดูแบบง่ายๆดีกว่า ออกมาเนี่ยให้คนดูง่ายๆดีกว่า ผมสู้เลยเอาเนี่ยเจอพี่หมาป่าแล้วเรียบร้อย <laughs> ขอบใจนะผมไม่รู้นะชื่อเจ้าหมานี่มันชื่อว่าอะไรนะผมก็ไม่รู้นะไม่ค่อยดูการ์ตูนนี้เท่าไหร่นะ เห็นว่าเกมมันน่าเล่นผมก็แบบว่าโหลดมาเล่นนะโอเคเก็บเนื้อไปเลย โอเคนี่เจ้านี้มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะเจ้าตัวเล็กนี่เหมือนกันอะไรนี่ไม่เคยดูเกมแต่มาเล่นเกมไม่เคยดูหนังแต่ก็มาเล่นเกมมันเนี่ยโอเคแล้วก็ตรงไปด้านนี้นะ นี่โอเคก็จบภารกิจเรียบร้อยแล้ว โอเคนี่นะครับผม ก็จบภารกิจแล้วนะครับโอเคนี่ ภารกิจที่7พอดีครับกดตัวโอไปเลยโอเค ผมไม่ save นะโอเค นี่ก็มาถึงนี้แล้วนะครับนี่ ภารกิจที่8นะโอเค คลิปต่อไปก็น่าจะภารกิจที่8แล้วนะครับถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปของผมนะครับผมโอเคนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะโอเคนะคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละผมเล่นมานานแล้วไม่ใช่20กว่านาทีหรือยังเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะโอเค ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะครับผมโอเคถ้าใครอยากให้ผมว่าสอนวิธีการปรับให้เกมนี้ลื่นนะก็แล้วแต่รุ่นนะผมใช้ Oppo A31 นะก็ มันก็จะลื่นให้ผมอัตโนมัติเลยนะผมไม่ได้ปรับอะไรแต่มันก็ลื่นเองนะสำหรับเกมนี้นะแล้วแต่รุ่นนะ โอเคมาถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์ครับขอคนละ10ไลค์ก็พอนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมโอเคนะโอเค